ตั้งแต่เรามีสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ แล้วก็มักจะได้ยินว่าไวรัสเนี่ยมันไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันนะฮะเราก็จะเริ่มได้ยินคำว่าระบบภูมิคุ้มกันบ่อยติดหูมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือเวลาที่เราไม่สบายอ่อนแอเป็นหวัดอะไรเงี้ย คนก็มักจะพูดว่าโอ้โหเนี่ยแสดงว่าภูมิตก ซึ่งไอ้ภูมิตกเนี่ยมันก็ย่อมาจากภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ เคยสงสัยไหมว่าไอ้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับ วันนี้ผมข้าวต้นสมบูรณ์แล้วก็ Top to Toe นะครับ จะมาชวนทุกคนไปทำความรู้จักทำความเข้าใจกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ ว่าเฮ้ยมันสำคัญกับเรายังไง แล้วจะมีวิธีอะไรบ้างอะที่จะดูแลแล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมัน strong ครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Top to Toe Podcast สุขภาพที่ใช้วิทยาศาสตร์ ไขปัญหาตั้งแต่หัวจดเท้า
ระบบภูมิคุ้มกันนะครับมันคือกลไกของร่างกายของเรานะครับที่ทำหน้าที่ในการมอนิเตอร์ต่อต้านต่อสู้ป้องกันสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งอะไรก็ตามที่สามารถจะทำอันตรายให้กับร่างกายของเรานะครับเปรียบเทียบแล้วเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันมันก็คือกองทัพทหารเลยนะฮะที่จะคอยปกป้องเรานะครับขึ้นชื่อว่ากองทัพทหารนะครับกองทัพก็คือต้องมีทหารเนี่ยหลากหลายหมู่เหล่านะครับและก็ต้องมีอาวุธหลากหลายชนิดด้วยนะครับเพื่อไปต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคที่มันมีเยอะแยะมากมายหลากหลายนั่นเองนะครับแล้วสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันคืออะไรได้บ้างล่ะสิ่งแปลกปลอมนะครับมันคืออะไรก็ตามนะครับที่ร่างกายบอกว่าไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายในภาวะปกติครับยกตัวอย่างก็เช่นเชื้อโรค ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้ขนสัตว์นะครับเซลล์ของคนอื่นที่เราปลูกถ่ายเข้ามาในร่างกายของเราก็เป็นสิ่งแปลกปลอมหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเดิมเนี่ยเป็นเซลล์ของเราแต่เป็นเซลล์ของเราที่ไม่ healthy อีกต่อไปร่างกายก็ถือว่าอันนั้นเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมเหมือนกันที่ร่างกายของเราต้องต่อสู้แล้วก็กำจัดนั่นเองครับเมื่อกี้บอกไปว่าระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็คือกองทัพทหารนะครับแล้วทหารเนี่ยมันคือใครหลักๆแล้วทหารก็คือเม็ดเลือดขาวนั่นเองพูดถึงเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะคุ้นหูกันมากยิ่งขึ้นนะครับเม็ดเลือดขาวหรือว่าทหารของร่างกายเราเนี่ยมันถูกสร้างมาจากไหนสร้างมาจากไขกระดูกครับทุกคน พอถูกสร้างมาแล้วเนี่ยเม็ดเลือดขาวบางส่วนเนาะไม่ใช่ทุกชนิดนะครับจะถูกไปเหมือนกับไป train ไปบ่มเพาะให้มันเติบโตแข็งแรงมากขึ้นในต่อมไทมัสนะครับหลังจากที่มันถูก train แล้ว แล้วก็เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นๆนะครับก็ถูกส่งไปกระจายทั่วร่างกายเลยไปอยู่ตามต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะครับรวมถึงม้ามด้วยเพราะฉะนั้น ม้ามแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองนะครับก็เป็นเหมือนกับ เหล่าทัพที่มี กองทัพทหารเนี่ย stand by รอที่จะป้องกันร่างกายของเราเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานั่นเองครับแล้วอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมบุกรุกเข้ามาในร่างกายของเราไอ้เจ้าเหล่าทัพทหารเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายของเราเนี่ยครับก็จะมีด่านต่างๆที่เอาไว้จัดการแล้วก็ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมนะครับมีอยู่ด้วยกันแบ่งง่ายๆ3ด่านครับด่านแรกของภูมิคุ้มกันนะครับเปรียบเทียบง่ายๆมันเหมือนกับกำแพงเมืองนั่นเองนะครับก็จะพบเจอได้ตามชายขอบชายแดนประเทศนะครับก็คือช่องเปิดต่างๆที่สิ่งแปลกปลอมจะสามารถเข้าไปในร่างกายของเรานะครับร่างกายเรามีช่องเปิดอะไรบ้างอะเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือผิวหนังครับผิวหนังเนี่ยเป็นกำแพงด่านแรกเลยนะครับที่จะคอยปกป้องไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคเนี่ยบุกรุกเข้ามาในร่างกายของเรานะครับนั้นผิวหนังเองนอกจากจะใช้ความหนาเป็นตัวปกป้องแล้วนะครับก็ยังมีอาวุธของมันด้วยนะครับก็อย่างเช่นเหงื่อครับในน้ำเหงื่อของเราเนี่ยก็จะมีสารเคมีบางอย่างนะครับที่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีค่าความเป็นกรดด่างที่ไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรคบางประเภทได้นะครับ นอกจากผิวหนังแล้วนะครับไล่จากหัวจรดเท้าไล่มาเจอตาครับตาก็เป็นช่องเปิดที่สิ่งแปลกปลอมจะเข้าได้ในตาก็จะมีน้ำตานะครับที่คอย ชะเอาเชื้อโรคหรือว่าฝุ่นละอองเนี่ยออกไปก่อนที่จะเข้ามานะครับในจมูกนะครับก็มีขนจมูกมีเยื่อบุจมูกมีเมือกต่างๆนะครับที่โอ้โห หล่อเลี้ยงตามผิวรอบๆทางเดินหายใจทั้งหมดเลยนะครับเพื่อจะดักกรองเชื้อโรคฝุ่นละอองหรือว่าคอยดักจับนะครับยิ่งเป็นเมือกเนี่ยคอยดักจับฝุ่นละอองเกาะเอาไว้ไม่ให้มันทะลุทะลวงเข้าไปส่วนที่ลึกกว่านั้นนะครับแล้วก็ไหลเข้าสู่เส้นเลือดแล้วก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายได้นะครับปากของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งด่านปราการของระบบภูมิคุ้มกันนะครับตั้งแต่น้ำลายเลยฮะจะมีเอนไซม์ในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนะครับกระเพาะอาหารเองนะครับก็มีน้ำกรดน้ำย่อยเอนไซม์ต่างๆที่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้รวมไปถึงลำไส้ด้วยนะครับก็จะหลั่งเอนไซม์ที่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้เช่นกันครับแม้กระทั่งช่องคลอดของมนุษย์เรานี่ครับก็จะมีสารคัดหลั่งบางอย่างที่สามารถจะป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยทะลุทะลวงเข้ามาได้ฮะ นอกจากนี้นะครับตามส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า normal flora นะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลามันอยู่กับเราเนี่ยมันก็ไม่สร้างอันตรายกับร่างกายของเรานะครับแต่มันเนี่ยสามารถที่จะคอยแย่งกินอาหารแล้วก็จัดการกับจุลินทรีย์อื่นๆที่อยู่นอกร่างกายเวลาที่มันบุกรุกเข้ามาได้ก็ช่วยป้องกันอันตรายให้กับร่างกายเราทางอ้อมได้ด้วยครับนั่นคือด่านที่1นะครับเป็น เป็นด่านนอกสุดที่เป็นกำแพงป้องกันร่างกายของเราจาก pathogen หรือว่าสิ่งแปลกปลอมนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งแปลกปลอมมันสามารถที่จะทะลุทะลวงด่านแรกมาได้นะครับ แล้วก็มุดเข้ามาจนถึงเส้นเลือดของเราแล้วนะครับมันก็จะเจอกับทหารด่านที่2ครับทหารด่านนี้ครับเป็นทหารแก๊งที่ชอบ จับกินครับเป็นมนุษย์ตัวใหญ่ๆแล้วก็คอยจับกินสิ่งแปลกปลอมนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าเม็ดเลือดขาวกลุ่ม phagocyte นะครับก็คือพวก macrophage นั่นเองนะฮะที่ เวลาที่เจอสิ่งแปลกปลอมเมื่อไหร่นะครับมันจะวิ่งเข้าไปด้วยความที่มันตัวใหญ่เนี่ยครับมันก็จะอ้าปากโอบล้อมแล้วก็กินสิ่งแปลกปลอมนั้นเข้าไปในร่างกายของมันพร้อมกับ sacrifice หรือว่าสละชีวิตของมันให้ตายตามไปด้วยแล้วก็กลายเป็นหนองนั่นเองนะครับโดยทหารกลุ่มนี้นะครับมันก็จะจัดการกับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมไม่เลือกหน้าเลยนะครับแบบไม่จำเพาะเจาะจงเวลามันเจออะไรก็ตามนะครับที่มันเป็นสิ่งที่บอกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นสิ่งแปลกปลอมนี่หว่ามันจะวิ่งเข้าไปแล้วก็ attack แล้วก็ ส่งสัญญาณเรียกเพื่อนมาช่วยลุมสกรรมแล้วก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมทันทีนะครับโดยเจ้าทหารกลุ่มนี้นะครับ มันก็จะเสื่อมไปตามวัยเนาะยิ่งเราแก่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำงานได้แย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับสมมุติว่าไอ้เจ้าสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคเดี๋ยวมันกล้าแกร่งมากสามารถจะเล็ดลอดจากไอ้เจ้าทหารยักษ์กลุ่มนี้นะครับไม่โดนกลืนกินไปก่อนเนี่ยมันก็จะมาเจอกับทหารกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นทหารที่มีอาวุธทรงอานุภาพมากที่สุดเลยนะครับคือเหมือนกับอาวุธของพวกมันเนี่ยคือ sniper ครับสามารถที่จะยิงได้อย่างจำเพาะเจาะจงกับ pathogen หรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะครับไอ้เจ้า sniper ที่ผมว่าเนี่ยมันก็คือแอนติบอดีนั่นเองนะครับเชื่อว่าทุกวันนี้หลายๆคนคุ้นหูกับแอนติบอดีแล้วแหละว่ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายนะสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการกับเชื้อโรคนั่นเองครับดูซิว่าแอนติบอดีสร้างได้ยังไงนะครับสมมุติว่าสิ่งแปลกปลอมมันหลุดรอดเข้ามาแล้วนะครับจะไปเจอกับเม็ดเลือดขาวกลุ่มแรกนะครับเราเรียกมันว่าเม็ดเลือดขาวเซลล์ B นะครับ B lymphocyte เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้นะครับพอมันไปเจอกับสิ่งแปลกปลอมปุ๊บนะครับสิ่งที่มันจะทำนะครับมันก็จะสร้างเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งชื่อว่า plasma cell นะครับเจ้า plasma cell เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสร้างแอนติบอดีเนี่ยแหละซึ่งแอนติบอดีเนี่ยมันคือ sniper ที่จำเพาะเจาะจงกับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมแต่ละชนิดนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเม็ดเลือดขาวชนิด B หรือว่า B lymphocyte เนี่ยก็จะสร้างเม็ดเลือดขาวชนิด B อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ในการจดจำข้อมูลของไอ้เจ้าสิ่งแปลกปลอมนี้ด้วยหรือว่าแอนติเจนนี้ด้วยนะครับว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมตัวนี้เราเคยเจอแล้วนี่หว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในครั้งหน้าในอนาคตเนี่ยเราเจอไอ้เจ้าสิ่งแปลกปลอมตัวนี้อีกเนี่ยร่างกายก็จะรีบสร้างพลาสมาเซลล์แล้วก็สร้างแอนติบอดีออกมาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมตัวนี้ได้อย่างทันท่วงทีนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าการฉีดวัคซีนนะครับคือเป็นการ introduce แอนติเจนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ได้มีพิษมากหรือว่าพิษมันทุเลาลงไปแล้วเพื่อให้ร่างกายเนี่ยคุ้นเคยกับมันแล้วก็เคยเจอมาก่อนพอร่างกายเคยเจอมาก่อนนะครับก็จะสร้าง memory cell เอาไว้ คอยจดจำพอมันเจออีกครั้งหนึ่งในอนาคตเนี่ยครับก็จะรีบสร้างแอนติบอดีออกมาต่อสู้ได้ทันท่วงทีครับนอกจากจะมีเม็ดเลือดขาวกลุ่ม B แล้วนะครับมีเม็ดเลือดขาวกลุ่ม T ด้วยนะครับเรียกว่า T cell หรือว่า T lymphocyte นะครับไอ้เจ้าเม็ดเลือดขาวประเภทนี้ต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมไม่ได้ด้วยแอนติบอดีแต่ว่าต่อสู้ด้วยการเข้าไปจับแล้วก็หลั่งสารอะไรออกมาบางอย่างนะครับเป็นลักษณะเป็นถุงนะครับเจ้าเม็ดเลือดขาวชนิด T cell นะครับไม่ได้สร้างแอนติบอดีมาเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับแต่ว่ามันจะสร้างสารเคมีอะไรบางอย่างมาในรูปแบบของถุงแล้วก็ทะลุทะลวงเข้าไปในเซลล์ของเชื้อโรคนะครับแล้วก็จะปล่อยสารเคมีตัวนี้ครับเข้าไปเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตหรือว่าทำให้เชื้อโรคนี้มันแตกหรือว่ามันตายได้นะครับโดยไอ้เจ้ากลุ่มเม็ดเลือดขาวชนิด T เนี่ยครับก็มี Memory Cell ของมันด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยทำให้จดจำเชื้อโรคต่างๆได้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเจออีกรอบนึงก็จะได้สร้างเม็ดเลือดขาวทั้งชนิด B และชนิด T ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแม้ว่าเม็ดเลือดขาวกลุ่ม B และ T นะครับจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรคแบบจำเพาะเจาะจงนะครับแตกต่างกับพวกแมคโครฟาจที่ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ฉะปะด่าแล้วก็จัดการได้หมดนะแต่การจัดการเชื้อโรคแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้จึงมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราอย่างมากเลยนะครับ เรารู้จักไปแล้วนะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีทหารทั้งหมด 3 ด่านเนาะด่านที่ 1 ด่านที่ 2 ด่านที่ 3 นะครับทีนี้เวลาที่แบคทีเรียหรือว่าไวรัสที่มักจะเป็นตัวร้ายที่ทำให้เราไม่สบายบุกรุกเข้ามาในร่างกายเนี่ยร่างกายของเราจะจัดการกับมันยังไงนะครับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือว่าไวรัสบุกรุกเข้ามานะครับร่างกายของเราเนี่ยก็จะตอบสนองโดยเกิดอาการบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นมีไข้นะครับอาเจียนตัวสั่นตัวร้อนนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ร่างกายเราตอบสนองเนี่ยเป็นการทำเพื่อต่อสู้กับทั้งแบคทีเรียหรือว่าไวรัสทั้งสิ้นนะครับและมันยากมากที่เราจะวินิจฉัยหรือบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราป่วยเพราะว่าติดเชื้อจากแบคทีเรียหรือว่าไวรัสนะครับดีที่สุดก็คือการเจาะเลือดแล้วเอาไปตรวจวิเคราะห์ถึงจะรู้นะฮะสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างแบคทีเรียกับไวรัสเนี่ยครับคือแบคทีเรียเนี่ยตัวใหญ่กว่าไวรัสมากนะครับแบคทีเรียเนี่ยขนาดเป็นลักษณะ micron size ครับในขณะที่ไวรัสเนี่ยเล็กกว่าแบคทีเรียถึงประมาณ 1,000 เท่าเลยนะครับแบคทีเรีย สามารถที่จะแบ่งตัวแล้วก็เพิ่มจำนวนได้เองนะครับในขณะที่ไวรัสเนี่ยไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้ครับทุกคนไวรัสเนี่ยจะต้องมุดเข้าไปในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งของร่างกายของเรานะครับแล้วก็ไปจูนแล้วก็ล้างสมองเซลล์นะครับให้ใช้เป็นโรงงานในการผลิตไวรัสให้ครับพอไวรัสจะเพิ่มจำนวนได้เยอะถึงจุดหนึ่งนะครับมันก็จะทำลายเซลล์แล้วก็แพร่กระจายออกมาทั่วร่างกายของเรานั่นเองนะครับนี่คือความแตกต่างของแบคทีเรียและก็ไวรัสเวลาที่มันบุกรุกเข้ามาในร่างกายของเรานะครับพอร่างกายเราเจอแบคทีเรียนะครับทหารทั้งหลายเนี่ยก็จะ โจมตีแบคทีเรียทันทีนะครับทหารกลุ่มไหนที่เป็นการโจมตีแบบมุ่งเป้าเนี่ยนะครับก็จะสร้างแอนติบอดีหรือว่าสร้างสารพิเศษเพื่อที่จะไปทำลายเซลล์แบคทีเรียนะครับทั้งเซลล์ B เซลล์ T ก็จะมาร่วมกันทำงานนั่นเองนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าเหล่าทหารเนี่ยสู้แบคทีเรียไม่ได้มันมีเยอะเกินไปนะครับสิ่งที่จะช่วยได้คือ antibiotics หรือว่ายาปฏิชีวนะนะครับทีนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเราไม่ควรจะกินยาปฏิชีวนะทันทีเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายมีไข้หรือว่ารู้สึกว่าโดน attack จากเชื้อโรคนะครับจนกว่าคุณหมอจะวินิจฉัยว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียถามว่าทำไม แบคทีเรียเนี่ยมันเพิ่มจำนวนได้เร็วมากครับมันก็จะมีตัวที่เก่งมันสามารถที่จะ up level ได้เร็วนะครับแล้วตัวที่อยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะรอดพ้นรอดชีวิตจาก antibiotics เนี่ยมันสามารถจะพัฒนาเป็นเชื้อดื้อยาได้ฮะ แล้วถ้าร่างกายของเราเนี่ยเกิดอาการดื้อยาแล้วนะครับตอนนี้โลกของเรานะครับมีชนิดของ antibiotics ที่จำกัดนะครับถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยดื้อ antibiotics เยอะๆต่อไปเนี่ยก็จะไม่เหลืออาวุธไว้ต่อสู้กับแบคทีเรียนั่นเองนะครับนั่นคือข้อระวังของการ ดูแลตัวเองเวลาที่เกิด bacterial infection นะครับทีนี้ต่างกันครับไวรัสเนี่ยเวลาที่เราโดน attack ด้วยไวรัสเนี่ยนะครับคุณหมอก็มักจะบอกว่าโหการรักษาเนี่ยมันยากกว่าถามว่าทำไมมันยากเพราะไวรัสเนี่ยมันซ่อนตัวอยู่ในเซลล์เนาะ มันไม่สามารถที่จะกินยาเข้าไปแล้วก็โจมตีไวรัสได้นะครับแล้ว antibiotics เนี่ยก็ฆ่าไวรัสไม่ได้ครับเพราะอย่างที่บอกไวรัสตัวเล็กมากแล้วก็มีโครงสร้างที่แตกต่างจากแบคทีเรียคือไวรัสเนี่ยไม่มี cell wall มาห่อหุ้มฮะซึ่งไอ้เจ้า antibiotics เนี่ยมันจะทำลาย cell wall แล้วทำให้เซลล์แตกนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำลายไวรัสไม่ได้เวลาติดเชื้อจากไวรัสวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยครับคือการที่เราต้องรอเวลาให้ร่างกายของเราระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยครับมันต่อสู้กับไวรัสด้วยตัวเองนะครับตอนแรกเราอาจจะพ่ายแพ้กับมันนะครับแต่สักพักนึงเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเหล่าทหารเนี่ยจะค่อยๆ recover แล้วก็ค่อยๆรวบรวมพลัง มาค่อยๆสู้ค่อยๆสู้จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยกองทัพทหารของเรามากพอที่จะจัดการกับไวรัส เราก็จะหายจากอาการต่างๆเวลาที่เราไม่สบายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนคงอยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะ boost ระบบ immune หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ยังไงอ่ะที่ทำให้มันแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีที่สุดนะครับวิธีที่เราจะเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้ดีที่สุดนะครับคือทำยังไงก็ได้ให้เราแก่ช้าที่สุดครับทุกคนแก่ช้าที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราลด biological age ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าใครเคยฟัง Top to Toe ตอน biological age ก็จะรู้ว่าวิธีการลดอายุของเราทำให้เราแก่ช้าสุดก็คือการที่เราต้องกินดีนอนดีออกกำลังกายดีแล้วก็อารมณ์ดีครับ4วิธีเนี่ยครับวิธี basic ที่เราพร่ำบอกเสมอเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการ boost ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะครับแน่นอนกินดีครับกินอาหารให้หลากหลายนะครับ สารอาหารไม่ว่าจะเป็น macronutrient หรือว่า micronutrient ที่หลากหลายนะครับเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการสร้างเม็ดเลือดขาวคือทหารของเรานะครับให้แข็งแรงแล้วก็มีเยอะมากเพียงพอที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรคนั่นเองครับเรื่องนอนก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับมีงานวิจัยนะครับเขาเคยทดลองดูครับแบ่งคนเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งนอนเยอะกลุ่มหนึ่งนอนน้อยแล้ว2กลุ่มนี้ต้องไปฉีดวัคซีนต่อต้านเชื้อหวัดนะครับก็ไปเจอว่ากลุ่มที่นอนเยอะเนี่ยครับหลังจากฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถที่จะสร้างทหารหรือว่าเม็ดเลือดขาวออกมาได้เยอะกว่ากลุ่มที่นอนน้อยเพราะฉะนั้นการนอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ลองสังเกตดูช่วงไหนคุณนอนน้อยอดนอนช่วงนั้นคุณจะป่วยง่ายนะครับแน่นอนนอนเยอะๆก็จะช่วยให้ภูมิเนี่ยมันกลับมาแข็งแรงได้อย่างรวดเร็วนะครับการออกกำลังกายช่วยได้เยอะมากๆครับถามว่าทำไมฮะออกกำลังกายยิ่งพวก cardiovascular นะครับทำให้ระบบ ไหลเวียนเลือดเราดีนะครับก็จะทำให้ ทหารของเราเนี่ยมันโลดแล่นไปทั่วร่างกายได้อย่างรวดเร็วสามารถที่จะมอนิเตอร์แล้วก็ตรวจตาว่ามีสิ่งแปลกปลอมได้อย่างทันท่วงทีนะครับพอเจอปุ๊บเนี่ยก็สามารถจะส่งสัญญาณแล้วก็เคลื่อนรวมพลกันได้เร็วนั่นเองนะครับเป็นเหตุผลว่าทำไมถ้าหัวใจเราแข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยนะครับแล้วการออกกำลังกายเนี่ยก็ช่วยให้เรานอนหลับพักผ่อน ได้อย่างดีนะครับแล้วก็ไม่เครียดด้วยเพราะยิ่งถ้าเครียดเนี่ยนะครับหรือว่าเราอารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยมีฮอร์โมนความเครียดเยอะฮอร์โมนความเครียดเนี่ยมันจะมากด การสร้างแล้วก็การเพิ่มของเม็ดเลือดขาวระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันก็จะไม่ดีตามไปด้วยนั่นเองฮะหลายคนอาจจะอยากได้ทางลัดว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะฉีด เม็ดเลือดขาวเข้าไปหรือว่าทำให้เม็ดเลือดขาวของเราเนี่ย active กว่าปกติได้ไหมมันจะดีไหมคำตอบคือเม็ดเลือดขาว active มากเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าทำให้เราเป็นโรคได้เหมือนกันนะเคยได้ยินไหมโรคแพ้ภูมิตัวเองนะครับโรคกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เม็ดเลือดขาวมัน active มากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีสุขภาพดีหรือระบบ ภูมิต้านทานที่ดีไม่ใช่ว่าต้องมีทหารเยอะๆ over นะครับแต่มันคือเราสามารถที่จะสร้างทหารได้เพียงพอ เวลาที่เราจำเป็นต้องใช้ทหารต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากให้ระบบภูมิต้านทานของตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นนะครับอยากจะ boost immune เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีทางลัดครับมีแต่การใช้ชีวิตให้ healthy ด้วยการกินดีนอนดีอารมณ์ดีแล้วก็ออกกำลังกายดีเพียงเท่านี้ครับ immune ของคุณก็จะดีครับ
Top to Toe, The Standard Podcast, eye opening for your ears.